여러분 안녕하세요 สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ สิบสาม แล้วเดี๋ยวจะพาไปพูดถึงเรื่องของรสชาติของอาหารนะครับ รสชาติของอาหารของประเทศไทยเนี่ยจะมีเยอะกว่าของประเทศเกาหลีนะครับ ส่วนประเทศเกาหลีเนี่ยจะมีหลักๆอยู่แค่สี่รสชาตินะครับ ก็จะมีเค็มนะครับ มีเปรี้ยว มีหวาน แล้วก็มีเผ็ดนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะพูดนะครับ สมมุติว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะยกตัวอย่างเป็นประโยคประโยคนะครับ แล้วเราค่อยไปดูคำศัพท์อีกทีนะครับ อย่างเช่นเราจะบอกว่าพริกกับกระเทียมนะครับ แล้วก็ขิงมีรสเผ็ดนะครับ เราก็พูดได้พูดแบบว่าเอ่อ 마늘하고 생강하고 고추하고 매워요 นะครับ 마늘ก็กระเทียม 생강ก็ขิงนะครับ 고추ก็พริกนะครับ 매워เผ็ดนะครับ คนไทยชอบกินเผ็ดพูดยังไงนะครับ 태국 사람 매워 좋아요 นะครับ 태국 사람 매워 잘 먹어요 นะครับ ได้เหมือนกัน 좋아요 잘 먹어요 นะครับ แล้วก็แอปเปิลกับส้มมีรสเปรี้ยวนะครับ 이 사과는 셔는 맛이는 셔요 นะครับ 사과가 맛이는 셔요 นะครับ ชอแปลว่าเปรี้ยวนะครับ เชี่ยวนะครับ แปลว่าเปรี้ยวนะครับ แล้วก็กิมจินี่เปรี้ยวมาก กิมจิ는 너무 셔요 นะครับ กิมจินี่เปรี้ยวมากๆนะครับ แล้วก็ต่อไปขมนะครับ 이 약는 너무 쓰요 นะครับ 이 약는 너무 쓰요 นะครับ ซื้อแปลว่าขมนะครับ อ่า แล้วก็ไปที่เค็มนะครับ จ้า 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 แปลว่าเค็มนะครับ เอ่อ 소금는 소금는 두 자리 있어요. 하나는 너무 짜고 하나는 조금 짜고 นะครับ เกลือมีสองอย่างนะครับ อันนึงเค็มมาก อันนึงเค็มน้อยนะครับ ต่อไป อ่า เดี๋ยว จ้า นะครับ จ้า แปลว่าเค็ม ต่อไปไปที่หวานนะครับ หวานก็คือ ทาโรนะครับ ทาโรนะครับ ออกเสียงยากนิดนึง อาจจะเป็นทัลละ บางคนพูดว่าทัลละ บางคนพูดว่าทอรอนะครับ ลูกสาวฉันชอบทานขนมเพราะว่ามันหวานนะครับ 우리 딸 과일, 우리 딸 과자 좋아해요. 왜 그러면 달라요 นะครับ แล้วมีอีกไหมนะ จืด จืดก็มีนะครับ จืดก็ไม่ค่อยได้ใช้กัน ถ้ามันแบบ ถ้ามันจืดก็เกาหลีก็จะเป็นมาชิออบโซไปเลยนะครับ ถ้ามันอร่อยก็จะมาชิเซอร์ไปเลยนะครับ อ่า แล้วก็มันนะครับ ความมันก็ไม่มีเหมือนกันนะครับ เกาหลีไม่มี ไม่มีมัน มันแบบถั่ว มันแบบ อะไรล่ะ กินถั่วแล้วมันเงี้ยไม่มีนะครับ เขาไม่พูดกันคือจะ 맛있어 ไปเลยนะครับ อ่าสรุปท้ายบทนะครับ อ่า 매운 เผ็ดนะครับ 매운 매워 매운 맵다นะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำพวกนี้ แต่ว่าก็ความหมายเดียวกันก็คือเผ็ดนะครับ แล้วก็จะเป็น 셔 นะครับ 셔 แปลว่าเปรี้ยวนะครับ ซึแปลว่าขม ซอแปลว่าขมเหมือนกันนะครับ แล้วแต่การออกเสียงจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็จ้า จ้านี่เค็มนะครับ แล้วก็จะเป็นอ่า 달어 달어 นะครับ หลายคนบางทีอาจจะเป็นทัลลอบางคนอาจจะเป็นทัลลอนะครับ นี่แปลว่าหวานนะครับ 싱거워 จืดนะครับ 싱거워 싱거워 รสจืดรสไม่อร่อยรสจืดชืดนะครับ 싱거워 แล้วก็เป็นเอ่อ 느끼 느끼 นี่เป็นเอ่อคล้ายๆอาหารที่อมน้ำมันนะครับ 느끼요 นะครับ อมน้ำมัน โอเคครับ จบละ คลิปที่ สิบสาม จริงๆแล้วมัน มันเหมือนกับจะเจอทางตันแล้วครับ <laughs> ในคอมเมนต์ก็ไม่มีมาบอกว่าอยากจะอยากจะให้ให้พูดอะไรนะครับ ไม่ช่วยกันเลยอะนะครับ ยังไงก็ช่วยหน่อยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์อยากรู้อะไรก็ถามก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าการนำเสนอเนี่ย มันก็จริง ๆ แล้วมันก็ยากอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาพูด จริง ๆ แล้วภาษาเกาหลีก็รู้เยอะเหมือนกัน แต่ว่าจะหยิบอะไรขึ้นมาพูดสักอย่างเนี่ยมันก็ยังไงอะนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์นะครับ ฝากขอบคุณแอดมินด้วยนะครับสำหรับพื้นที่โพสต์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ